สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราภาคนชัยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนวิธีการประกอบคอมนะคะ อย่างอื่นเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือไขควงค่ะ แล้วก็คีม อย่างที่สองค่ะคือเคสเปล่าค่ะ อย่างที่สามค่ะคือเมนบอร์ด อย่างที่สี่คือการ์ดจอค่ะ อย่างที่ห้าค่ะคือ ซี พี ยู และพัดลม ซี พี ยู ค่ะ อย่างที่หกค่ะคือแรม อย่างที่เจ็ดค่ะคือ power supply ค่ะ อย่างที่แปดนะคะคือ hard disk ค่ะ แล้วก็สายแพร hard disk ค่ะ อย่างที่เก้านะคะก็คือได A ค่ะ แล้วก็สายแพรได A อย่างที่สิบค่ะคือ ซี ดี ROM และสายแพร ซี ดี ROM ค่ะ ขั้นตอนการประกอบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เตรียมเคส สอง เตรียมเมนบอร์ด
สาม การติดตั้ง ซี พี ยู เริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์ได้แก่ ซี พี ยู และพัดลมระบายอากาศให้กับ ซี พี ยู นำหน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู นำตัว ซี พี ยู ไปเสียบใส่ลงในซ็อกเก็ตบนเมนบอร์ด ห้า นำเมนบอร์ดที่ได้ติดตั้ง ซี พี ยู และแรมเรียบร้อยแล้ว นำมายึดติดกับกล่องอุปกรณ์ด้วยการขันน็อตยึด นำแหล่งจ่ายไฟ พาวเวอร์ซัพพลาย ติดเข้ากับกล่องอุปกรณ์ขันน็อตให้เรียบร้อย สายไฟ ดี ซี จากกล่อง พาวเวอร์ซัพพลาย มาเสียบบนเมนบอร์ด นำการ์ดจอมาประกอบเข้ากับเมนบอร์ดให้คำนึงถึงหลักการง่ายๆ คือ ลักษณะการบากของการ์ด และลักษณะสล็อต ให้ลองวางเปรียบเทียบก่อนลงมือเสียบเข้าไปตรงกลางแล้วกดให้สนิท
โอเค อันเนี้ยอะไร
ติดตั้งฟลอปปี้ดิสก์ไดรฟ์ให้เรียบร้อย ดิสก์มาติดตั้ง สายแพเข้ากับ ซี ดี รอม เสียบสายแพอีกด้านหนึ่งเข้ากับเมนบอร์ด เสียบสายไฟเข้ากับ ซี ดี รอม แพเข้ากับฮาร์ดดิสก์ เสียบสายแพอีกด้านหนึ่งเข้ากับเมนบอร์ด เสียบไฟเข้ากับฮาร์ดดิสก์ ขั้นตอนสุดท้ายปิดฝาเคสให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้น